วันแชมเปี้ยนชิพเปิดโหวตคนดูมองเป็นเสียงเอกฉันท์อยากให้รถถังเจอนาบิล อานาน ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอนะครับข่าวสารวงการมวย เรื่องวันแชมเปี้ยนชิพนะครับเปิดโหวตนะครับคู่ชกคนต่อไปของรถถัง The Iron Man นะครับว่าเจอใครดีนะครับ ตัวเลือกแรกก็จะเป็นรีแมตช์ภาค สาม โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ ซึ่งการต่อยใน สอง ครั้ง รถถังเป็นฝ่ายเอาชนะแบบขาดลอยทั้ง สอง ครั้งนะครับท่านผู้ชม ตัวเลือกที่ สอง ก็จะเป็นซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ เป็นการรีแมตช์กันรอบที่ สอง นะครับ รอบแรกซูเปอร์เล็กทำการเอาชนะรถถังไปได้แบบดุเดือดเลือดพล่านนะครับท่านผู้ชม แต่ก็มาสะดุดที่ตัวเลือกที่ สาม นะครับ ก็เป็นนาบิล อานานะครับ เรียกได้ว่าคนนี้เป็นคนที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูงความยาวความแข็งแกร่งนะครับ อยู่ที่นาบิลจนหมดนะครับทำให้นะครับตัวเลือกที่ สาม ก็จะมีนาบิลอานานะครับ อาจจะมีการจัดชิงแชมป์กับรถถังครับในรุ่นเล็ก และตัวเลือกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจอห์นลินิเคอร์นะครับ เป็นนักมวยที่กำปั้นหนักมากๆนะครับ และก็มีไฟต์ต่อยเยอะที่สุดนะครับในปีนี้ผมเห็นแกต่อยบ่อยมากๆ บ่อยจริงๆนะครับ อาวุธหลักของเขาก็คือกำปั้นหินผานะครับ ดังฉายาของเขา ถ้าเจอกับรถถังก็ได้เสียกันเลยนะครับคู่นี้ แต่การที่ทางวันประกาศมาเช่นนี้นะครับ ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ หลายๆคนนะครับมองอยากให้รถถังปะทะนาบิลอานานะครับท่านผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับ ผมก็อยากดูนะครับ เพราะว่าแต่ละครั้งนะครับซุปเปอร์เล็กเจอกับนาบิลมาโดยตลอดนะครับ แต่รถถังยังไม่ได้เจอสักที ถ้าเจอกับนาบิลจริงๆ มันก็จะพิสูจน์อะไรหลายๆ อย่างนะครับ ว่าความสูงมันมีผลหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับในการต่อยมวย เพราะว่าเทียบเรื่องขนาดตัวอะไรแล้วนะครับ รถถังเป็นรองชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวความสูง ความยาว ถ้าเจอกับนาบิลจริงๆ รถถังก็เหลือแค่หมัดนะครับท่านผู้ชมที่จะเป็นตัววัดชะตาของรถถังนะครับในการเจอนาบิล ซึ่งทั้งคู่มีความสูงห่างกันถึง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร โอ้โห เหมือนกับเด็กมัธยมต่อยกับเด็กอนุบาลเลยนะครับท่านผู้ชม ความสูงโคตรห่าง ตัวของรถถังก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ส่วนนาบิลสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ เกือบ สอง เมตร แต่การต่อยกันน่าจะต่อยในรุ่นฟลายเวทนะครับ นาบิลต้องลดน้ำหนักลงมาเพื่อจะมาต่อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าวันแชมเปี้ยนชิพนะครับจัดตามผลโหวตนะครับ รถถังเจอนาบิลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเขาจะเอาตามคนคอมเมนต์จริงๆนะครับ หรือว่ามาโพสต์เพื่อเรียกยอดไลค์เฉยๆนะครับ ก็ตามกระแสไปนะครับท่านผู้ชม แต่ในคอมเมนต์นะครับเห็นให้เจอนาบิลเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชม และผมก็จะพาทุกคนนะครับมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ เริ่มไปที่คอมเมนต์แรกจะเป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับ ก็บอกว่ารถแต้ง vs นาบิล <laughs> ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม และคอมเมนต์นี้ก็เหมือนกันนะครับ รถถัง vs นาบิล คนนี้ก็เหมือนกันนะครับ รถถัง vs นาบิล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ซึ่งจากการไปอ่านคอมเมนต์มาแทบจะเป็นเสียงเอกฉันท์เลยนะครับ ว่าให้รถถังเจอนาบิลนะครับท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่าถ้าเขาจัดขึ้นมาจริงๆ ก็ถือได้ว่านาบิลเป็นงานหนักสุดๆ งานหินสุดๆ ของรถถัง The Iron Man จริงๆนะครับ เนื่องจากมีความสูงห่างกันตั้ง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เกือบ สามสิบ เซน โอ้โห ถ้าชนะนาบิลได้ก็กลายเอาโคเอาฉายาโคตรมวยไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าเจอกันนะครับ มันก็ตัดอาวุธของรถถังได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือรถถังไม่สามารถต่อยหน้านาบิลได้ เนื่องจากต่อยไม่ถึงนะครับ สิ่งที่ต่อยได้ก็คือลำตัวอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับรถถังนะครับ ถ้าต่อยลำตัวแล้วไม่ลงก็คือ อืม ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง เนื่องจากตัวของนาบิลในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ฝีมือ ความยาว ความได้เปรียบอะไรอยู่ที่นาบิลแทบจะหมดทุกทางเลยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ผมจะพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ารถถังจะไม่มีโอกาสชนะนะครับ รถถังมีโอกาสชนะนะครับ แต่ต้องเป็นการชนะน็อกเท่านั้นนะครับ โอกาสชนะคะแนนแทบไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาลองวิเคราะห์สไตล์การชกของรถถังและนาบิลกันก่อนนะครับ ซึ่งรถถังเขาก็จะเป็นมวยประเภทบู๊ดุดันนะครับ เดินบทเดินชนนะครับ ออกอาวุธต่อเนื่อง ออกอาวุธได้ตลอด มีความทนทานเป็นเลิศนะครับ ซึ่งตัวของนาบิลก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ เขาไม่ชอบนักมวยสไตล์แบบนี้นะครับ เพราะว่าต่อยแล้วมันเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบของรถถังนะครับ เพราะว่าเป็นมวยสไตล์ที่นาบิลไม่ชอบนะครับ อาจจะออกอาวุธได้ตลอดนะครับ นวมเล็กก็ไม่แน่นะครับ ต่อยลำตัวก็นอนได้ ต่อไปผมก็จะมาพูดถึงสไตล์การชกของนาบิลอานานนะครับ ซึ่งตัวของนาบิลอานานนะครับ เป็นนักมวยฝีมือนะครับที่ใช้ทุกส่วนของร่างกายของตนเองนะครับ ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ ใช้ได้แบบชำนาญนะครับ ช่ำชอง และยังเป็นนักมวยที่สามารถนะครับ ออกอาวุธในระยะปลอดภัยได้นะครับ เนื่องจากแขนขาของเขายาวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่ใช้จุดเด่นของตนเองได้มีประโยชน์สุดๆนะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะมาพูดถึงความเหมาะสมนะครับ ในการจัดคู่มวยระหว่างนาบิล อานานและรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ ผมก็มองว่าคู่นี้ยังมีความเหมาะสมที่ต้องเจอกันนะครับ เนื่องจาก ตัวของซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็เคยเจอกับรถถังแล้วนะครับ เคยเจอกับนาบิลนะครับ นาบิลเคยเจอซุปเปอร์เล็กมาแล้ว ทำไมจะเจอรถถังไม่ได้นะเพราะว่าการผ่านมวยอะไรนะครับ ก็ผ่านมวยเบอร์ต้นๆมาแล้วนะครับ ก็เหมาะสมนะครับที่จะพิสูจน์ฝีมือกับรถถังดิไอออนแมนนะครับในการชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่ในรุ่นฟลายเวท ถ้าพูดถึงความดังก็ไม่ได้เป็นรองรถถังนะครับสำหรับนาบิลนะครับเป็นนักมวยที่ดังสุดๆแล้วนะครับในปีนี้นะครับเรียกได้ว่าทำคลิปเกี่ยวกับนาบิลแต่ละทีนะครับ ช่องของผมก็ปาไปหลัก ห้าหก หมื่นวิวก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่ดังสุดๆนะครับในตอนนี้ และทั้งฟอร์มการชกอะไรก็ไม่ได้เป็นรองรถถังนะครับ ก็คู่ควรนะครับที่จะชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่ในรุ่นฟลายเวทนะครับ ถ้าเขาชนะรถถังไปได้นะครับ เขาก็อาจจะมีสิทธิ์อีกนะครับในการรีแมตช์รอบที่ สาม กับซุปเล็กนะครับ อาจจะกลายเป็นแชมป์โลก สอง เส้นเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับ อยากให้นาบิลเจอรถถังไหมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ก็เพื่อสร้างกระแสให้คู่มวยนี้นะครับ ให้เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่ก็คือประเด็นหลักๆ ที่ช่องของผมทำลง YouTube นะครับท่านผู้ชม เพื่อทำให้โปรโมทนะครับ โปรโมทไฟต์การชกโปรโมทให้มันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นนะครับ พอเวลาเราไปดูมวยมันจะได้ตื่นเต้นมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือเป้าหมายหลักในการทำคลิปช่องของผมนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถคอมเมนต์อะไรมาได้นะครับ แต่อย่ามาด่ากันนะครับ ผมก็ใครด่ามาก็ด่ากลับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะในช่องนี้ แต่ผมก็สนับสนุนให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แบบเชิงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์ด่านะครับ อย่างเช่น โอ้ ผมคิดว่ารถถังจะต้านนาบิลอะไรไม่ได้ก็ประมาณนี้ หรือว่าผมคิดว่านาบิลต้านรถถังอะไรไม่ได้อะไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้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 มึงมึงมึงอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอย่ามาด่ากันแบบนี้นะ ก็คอมเมนต์ให้มีสตินะครับท่านผู้ชม ผมก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงด้วยนะครับบ๊ายบาย